สวัสดีครับพบกับเซียนนันเลยครับ ใส่ปุ๋ยยางครับวันนี้วันนี้ใส่ปุ๋ยยาง ปุ๋ยยางครับ ปุ๋ยยางครับ ครับ ซาเล้งครับ ปุ๋ยยางครับใช้เครื่องแรงครับวันนี้ ซาเล้งครับ นั่งขับไปครับ ครับ นั่งขับไปหวานไปครับ นั่งขับไปหวานไป หวานไปปุ๊บปุ๊บ สายยึดให้ดูครับ ยังไปยัง ครับ ต่อถุงครับต่อถุงก่อน ครับ ถุงครับ เอาไว้ใช้ครับเดี๋ยวพลาสติกเอาไว้ใช้ครับเอาไว้ใช้ ครับ เดี๋ยวสักที่ที่ดูเป็นตัวอย่างสัก นี่ครับ ครับ หวานเลยครับนี่ หวานครับโอ้เลยหวานเลยครับ นั่งรถไปแล้วก็หวานไป นั่งรถไปแล้วก็หวานไป นั่งรถก็หวานไปเรื่อยครับ นั่งรถก็หวานขี่รถไปหวานไปเรื่อย ครับ นี่ครับ พบกับเช่นนั้นได้ไหมในคลิปต่อไปครับ